เมื่อวานคุณพ่อได้ถูกมิจฉาชีพออนไลน์นะคะโกงเงินนะคะจำนวน สองแสน บาท
แต่ว่าคุณพ่อรู้ไหมว่าไอ้ที่เขาโอนเข้าแอปอันนั้นของคุณพ่ออะมันคือตัวเลขปลอมนะ
ายใจ
พี่อยู่กับแกมากี่ปีพี่ไม่เคยเห็นแกร้องไห้
ทางธนาคารนะคะเขาแจ้งว่ามีคนน่ะอายัดบัญชีนี้ไว้แล้วเมื่อสองวันก่อนที่จังหวัดบุรีรัมย์
LittleBeam Channel.
ทุกคนคะตอนนี้บีมกำลังเดินทางไปหาคุณพ่อนะคะเพราะว่าเมื่อวานคุณพ่อได้ถูกมิจฉาชีพออนไลน์นะคะโกงเงินนะคะจำนวน สองแสน บาท มีเงินบีม หนึ่งแสนเจ็ดหมื่น บาทนะคะแล้วนอกนั้นก็จะเป็นเงินของคุณพ่อตอนนี้นะคะบีมได้รวบรวมหลักฐานมาแล้วนะคะจำนวนประมาณเก้าสิบกว่าหน้าเลยค่ะทุกคนตั้งแต่เริ่มรู้จักจนถึงเอ่อถึงจุดที่คุณพ่อโดนโกงเลยนะและเรื่องราวมันจะเป็นยังไงนะคะทุกคนติดตามคลิปนี้เลยคลิปนี้จะเป็นอุทาหรณ์ให้กับทุกๆคนนะคะใครที่มีผู้ใหญ่ที่เล่นโซเชียลอยู่ที่บ้านนะคะต้องดูคลิปนี้แล้วก็ฝากบอกผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนะคะให้ระมัดระวังให้ดีนะคะเพราะว่าอย่างบีมก็เคยเตือนคุณพ่อแล้วแล้วก็ระมัดระวังให้ถึงที่สุดแล้วแต่ก็ยังเกิดเหตุการณ์นี้ไม่รู้ว่าเขาใช้วิธีแบบกลโกงยังไงอันนี้เราต้องไปถามจากปากคุณพ่ออีกทีนึงเนาะเดี๋ยวก็ไป สอนอกันค่ะไปดำเนินคดีกันแล้วก็พาคุณพ่อไปลงบันทึกประจำวันค่ะแล้วก็เดี๋ยวมารักษาแผลใจให้คุณพ่อกันอีกทีค่ะโอเคเดี๋ยวเดินทางก่อนนะคะ
คุณพ่อ
มันจะมีพวกหลักฐานหลักฐานการโอนของคุณพ่ออะไรพวกนี้อันนี้มันมันมีน้อยแต่ว่าเดี๋ยวบีมให้คุณพ่อเอาหลักฐานการโอนให้ดูอีกทีนึง โอนเงินน่ะเหรอโอนเงินก็มีแค่ห้าหมื่นกับ
แต่ว่าคุณพ่อรู้ไหมว่าไอ้ที่เขาโอนเข้าแอปอันนั้นของคุณพ่ออะมันคือตัวเลขปลอมนะ
ายใจ ใช่พ่อก็คิดว่าพ่อลงไปสองแสนมันจะได้อะไรต้องสี่แสนหกอ่ะปัญหาคือสี่แสนหกมันบอกว่าทำไมไม่โอนเข้าไปก่อนปกติมันจะต้องบอกตลอดว่าโอนแล้วก็ส่งสลิปมาให้ผมด้วยนะครับอันนี้มันไม่บอกแล้วเราก็ดูยอดเงินที่สี่เป็นไปไม่ได้แล้วมันก็คงจะโอนลอยไว้เป็นทำกำลังเดินเรื่องกำลังกำไรการซื้อหุ้นซื้ออะไรเงี้ยเราก็ยังไม่โอนไงมันก็บอกว่าให้ซื้ออีกสี่หมื่นเราก็ซื้อตามสี่หมื่นพอซื้อสี่หมื่นมาปัญหาแล้วครับพ่อใจหายแวบ
อืม อืม อืมอืม อืม อืม
ใจไม่ค่อยดีอยู่แล้วไง
อืมอืมอืม
พอนั่นปุ๊บมันก็บอกว่ามีปัญหาแล้วอ่ะผมบอกแล้วใช่ไหมว่าเออหาเรื่องอ่ะไอ้พวกหน้าม้าเนี่ยพอคิดว่าหน้าม้าไอ้สี่คนไอ้สามคนเนี่ยมันน่าจะเป็นหน้าม้าเนี่ย
หาเรื่องเลย อืม
เนี่ยผู้มีข่าวถึงคุณมันทวงพ่อตลอดจะให้พ่อพ่อลงให้ครบเจ็ดแสนไงไอ้พวกนี้พวกเล่นด้วยกันไงพวกเสียเนี่ยที่โอนไปแล้วแปดแสนเนี่ยเพราะป้าคนนี้แกบอกว่าโอนแปดแสนไปแล้วแต่พ่อคิดว่าไม่ใช่หรอกพ่อไม่เห็นสลิปคอยบอกเองไงได้ต่อว่าพ่ออย่างงู้นอย่างนี้เอ้าพ่อไม่ได้ไป
อืม อืม อืม
ยืมเงินมันนี่มันมาต่อว่าพ่อทำไมแต่นี้แสดงให้เห็นว่ามันรวมหัวกันเพื่อจะหลอกแต่ละกลุ่มแต่ละกลุ่มเนี่ยมันอาจจะคนโดนหลอกเพียงคนเดียว
อืม ใช่ใช่ เออ
หรือสองคนเพราะว่าคนชื่ออ่านณรงค์อะไรเนี่ยเขาก็เป็นคนแก่แบบพ่อเนี่ย เรียบร้อยหลวงพ่อก็นั่งของคนละกาแตะ สาธุ
แต่โชคดีแล้วแหละคุณพ่อถ้าโอนไปอีกอ่ะดีที่เราเสียแค่นี้
ปุ๊บ ตรง ตอนนี้รู้แล้วว่าโดนโกงเพราะว่ามันผิดปกติแล้วไงว่าแล้วถ้าโอนไป
อืม อืม
แล้วถ้าคุณบอกว่าเราผิดนู่นผิดนี่แต่มันก็บอกว่าถ้าอีกครั้งนึงไม่ผิดแล้วยังไงก็ได้แต่พ่อคิดว่ามันบล็อกปิดบัญชีพ่อเลย
ใช่
ต่อไปนะคะก็จะเป็นขั้นตอนว่าทำไมคุณพ่อถึงเสียรู้ของมิจฉาชีพนะคะ คุณพ่อได้รับแชร์ลูกโซ่มานะคะแล้วก็ข้อความนั้นก็จะเป็นลิงก์ให้กดเข้ากลุ่มค่ะ ซึ่งตอนนั้นอ่ะคุณพ่อก็โดนหว่านล้อมว่าถ้าสมมุติว่าเข้ากลุ่มเนี่ยมันก็จะเป็นการลงทุนการทำงานอะไรแบบนี้ได้ผลตอบแทนที่ดี ซึ่งตอนนั้นคุณพ่อก็ไม่ได้คิดอะไร คุณพ่อก็กดเข้าไปในลิงก์แล้วในลิงก์เนี่ยก็จะมีหน้าม้าจำนวนมากเลยค่ะแล้วก็มีบอทจำนวนมาก อย่างเช่นกลุ่มเนี้ยมีประมาณเจ็ดร้อยกว่าคนก็บอทปาไปแล้วประมาณหกร้อยเกือบเจ็ดร้อยประมาณนี้มีคนจริงอยู่ไม่เท่าไหร่แล้วก็มีแอดมินที่เป็นคนจริงแล้วก็จะเป็นคนที่เสียรู้เข้ามาเหมือนกันนะคะแล้วลักษณะภารกิจคือเขาก็จะให้เป็นภารกิจหนึ่ง สอง สาม สี่แบบนี้คือภารกิจหนึ่งก็จะได้ผลตอบแทนค่อนข้างน้อยแต่ว่าลงทุนก็น้อยเหมือนกันค่ะซึ่งภารกิจที่หนึ่ง สอง สามเนี่ยยังจะได้ผลตอบแทนคืนอยู่แต่ด้วยความที่ก่อนที่จะได้รับเงินภารกิจเราต้องจ่ายเงินมัดจำก่อนอย่างเช่นเราจ่ายไป หนึ่งพัน เราจะได้ผลตอบแทนกลับมา หนึ่งพันห้าร้อย บาทซึ่งผลตอบแทนมันค่อนข้างเยอะจึงทำให้คุณพ่อเกิดอาการโลภหรืออยากได้มากขึ้นนั่นเองนะคะแล้วก็ผลตอบแทนที่คุณพ่อได้รับก็คือประมาณสามรอบได้เลยแต่ว่าพอรอบที่สี่รอบที่ห้าที่เริ่มเป็นเงินหมื่นหรือเงินแสนเขาก็เริ่มมีปัญหาเกิดขึ้นแล้วค่ะก็คือเหมือนเขาจะทำเป็นการแก้ระบบไม่ได้นู่นนี่นั่นมีปัญหามาให้เราปัญหาแบบนี้นะคะเกิดขึ้นทุกเคสที่ติดต่อบีมมาเลยค่ะก็คือหลายๆคนก็เจอเหตุเหตุการณ์นี้เหมือนกันคือเขาอ่ะเหมือนจะพยายามทำให้เราเกิดปัญหาถอนเงินไม่ได้หรือว่าเราอ่ะอาจจะต้องไปหาเงินเพิ่มเพื่อมาแก้บินนะคะแต่พอถึงตอนนี้นะคะคุณพ่อก็เริ่มรู้ตัวแล้วว่าตัวเองกำลังโดนหลอกอยู่ซึ่งตอนนี้เองนะคะคุณตัวคุณพ่อเองก็ยังอยู่ในกลุ่มอยู่และมิจฉาชีพก็กำลังพยายามตื้อคุณพ่ออยู่เหมือนเดิมค่ะเราก็ต้องมาหาทางแก้กันต่อไปว่าหลังจากนี้เราจะทำยังไงแล้วก็เรามาดูกันด้วยว่าตำรวจจะให้ความคืบหน้ากับเราขนาดไหนหรือว่าจะดำเนินการอย่างไรค่ะ
ตอนนี้แจ้งความมาแล้วเรียบร้อยนะคะ อุ้ย ไม่ใช่มุก แจ้งความมาเรียบร้อยแล้วนะคะแต่จะบอกว่าพอเราเข้าไปเราต้องทำอะไรบ้างบีมกับคุณพ่อเข้าไปแล้วบีมก็บอกว่าขอแจ้งความดำเนินคดีค่ะแล้วเราก็เอาพวกเอกสารอะไรพวกนี้ยื่นให้เขาพร้อมบัตรประชาชนเขาก็จะสอบถามเราว่าเรื่องมันเป็นมายังไงตั้งแต่ตอนแรกยันตอนจบเลยบีมเข้าไปนานมากประมาณกี่ชั่วโมงนะประมาณสี่ชั่วโมงนะในการดำเนินคดีของบีมนะคะแต่ก็อ่ะได้ลงบันทึกประจำวันไว้เกี่ยวกับคดีใบเดียวแต่ก็ยังทำอะไรไม่ได้เดี๋ยวเขาจะเรียกคุณพ่อมาสอบปากคำอีกทีนึงแล้วเขาก็ถามว่าบริษัทที่เราลงทุนน่ะเขาทำเกี่ยวกับอะไรเพราะว่าถ้าสมมติว่าบริษัทที่เขาลงที่เราลงทุนน่ะเขาทำเกี่ยวกับเว็บพนันหรือการพนันน่ะอันเนี้ยเราอาจจะเสี่ยงแล้วเขาก็จะถามว่าระยะเวลาการโอนโอนไปกี่ครั้งเวลาวันไหนบ้างอะไรอย่างนี้แล้วก็บอกเขาไปแล้วเขาก็จะลงบันทึกประจำวันให้
ไปเดียว ใช่
เดี๋ยวเราก็มาดูกันว่าหลังจากนี้จะมีอะไรคืบหน้าหรือเปล่านะคะแต่บีมอ่ะอยากให้ทุกคนช่วยแชร์คลิปนี้อยากให้ทุกคนเป็นกระบอกเสียงให้ดันไปให้ถึงถึงบีมไม่ได้เงินไม่เป็นไรแต่บีมอยากให้ทุกคนจับคนคนร้ายมาลงโทษให้ได้เพราะว่าถ้าสมมติว่ามันไปเกิดกับครอบครัวอื่นไม่ใช่ครอบครัวเราอาจจะมีสิทธิ์ที่ทำให้เขาคิดสั้นได้เลยนะคะ เพราะว่าเขาไม่มีจิตใจเมตตาแม้สักสักนิดเลยขนาดคุณพ่อบอกว่าหมดบัญชีแล้วผมไม่มีแล้วเขาก็ยังตื้อที่จะเอาอีก สามแสน บาทแสดงว่าคนแบบนี้เขาไม่ได้มีจิตใจที่จะสงสารใครอยู่แล้วค่ะเพราะฉะนั้นจับมาลงโทษให้สิ้นซากไปซะ
พี่อ่ะคืออยู่ในเหตุการณ์ตอนที่คุณพ่อบอกว่าเออเริ่มโอนด้วยอะไรอย่างนี้ใช่ไหม
อืม อ่า
คือจะบอกอย่างหนึ่งว่าคนที่มองจากภายนอกอาจจะมองว่าทำไมถึงไปเชื่อล่ะทำไมถึงโง่ไปเชื่อล่ะพี่เองก็ไม่เชื่อนะแต่พี่เข้าใจความรู้สึกคุณพ่อตอนนั้นว่าตอนนี้สถานการณ์บ้านเมืองเราอ่ะมันลำบากจนถึงขนาดที่แบบว่าคนบางคนยอมที่จะทำอะไรที่มันเสี่ยงมากๆเพื่อที่จะได้มีชีวิตรอดต่อไปเออพี่ไม่อยากให้ไปโทษคนที่เขาผิดพลาดไปแล้วว่าทำไมคุณถึงโง่จังทำไมคุณถึงไม่คิดคิดไม่ได้เลยเหรอหรือว่าอะไรก็แล้วแต่เพราะว่ามันไม่มีใครที่อยากจะโดนโกงที่อยากจะโดนหลอกแล้วก็
อืม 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 ใช่ ใช่
มันไม่มีใครที่อยากจะเสียเงินไปฟรีๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอยากจะขอร้องว่าอย่าซ้ำเติม
อย่าซ้ำเติม
คนที่แบบว่าเจอปัญหาแบบนี้แล้วก็ขอให้แบบว่าทุกหน่วยงานที่เกี่ยวข้องช่วยกันผลักดันเรื่องนี้ให้มันให้มันเป็นผลเป็นรูปธรรมขึ้นมาว่าให้กำจัดไอ้พวกขบวนการแบบเนี้ย
ใช่ อืม มิจฉาชีพเลย
เออให้มันออกไปจากประเทศไทยเพราะว่า พี่เชื่อว่ามันไม่ใช่แค่เราอะเรายังโชคดีที่ว่าเรามี
มันด้วย สื่อ
เออเรามีสื่อเรามีเครือข่ายเรามีคนรู้จักที่เขามีความรู้เกี่ยวกับด้านนี้มาคอยช่วยเหลือเราแต่ถามว่าคนอื่นๆที่เขาโดนแล้วเขาไม่มีคนคอยช่วยเหลือหรืออะไรอย่างเงี้ยเขาต้องนั่งเป็นทุกข์อยู่ที่บ้านเขาไม่รู้ว่าจะทำยังไง
อืม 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 ใช่
บางคนถึงกับคิดอยากจะฆ่าตัวตาย
ฆ่าตัวตาย
เราเห็นในข่าว
ก็มีหลายเคสแล้วอะเนาะ
ใช่เอาง่ายๆนะคุณพ่ออ่ะพี่อยู่กับแกมากี่ปีพี่ไม่เคยเห็นแกร้องไห้
บีก็ไม่เคยเห็น
เมื่อวานแกแบบร้องไห้อ่ะ
อืม
มันเป็นความรู้สึกที่แบบว่า มันเจ็บปวดไปหมดอะไรอย่างเงี้ยแล้วพี่ก็เข้าใจว่าคนอื่นๆที่เขาเจอเนี่ยเขาก็ต้องเจ็บปวดไม่แพ้กัน
ใช่ อืม ตอนนี้คุณพ่อแย่มากทุกคนกำลังอ่อนแอทุกคนกำลังต้องการกำลังใจอะค่ะทุกคนไม่ต้องการการซ้ำเติมไม่มีใครอยากให้เกิดเรื่องแบบนี้อย่างที่พี่เบสพูดวินก็เลยรู้สึกว่าในขณะเนี้ยที่มันเสียไปแล้วอะสิ่งที่เราทำได้คือให้กำลังใจเพราะสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือความรู้สึกของคนในครอบครัวค่ะก็อยากฝากไว้ด้วยสำหรับใครที่กำลังเจอปัญหานี้อย่าเพิ่งคิดสั้นให้กำลังใจให้กันเยอะๆนะคะแล้วก็พยายามดำเนินคดีให้ถึงที่สุดค่ะ
ถ้าสมมติว่าฝากสอบถามคุณแม่ได้ไหมคะว่าตอนที่เขาถอนเงินออกจากบัญชีอะค่ะวันที่ยี่สิบแปดประมาณบ่ายสองโมงใครเป็นคนถอนเงินออกจากบัญชีคะ
คือแกอะค่ะไม่ทราบเลยเพราะว่าสมุดบัญชีธนาคารนะคะไม่ไม่ได้อยู่ที่ตัวแกแกก็คือไม่รู้เรื่องเลยแล้วพอ
อ๋อ อืม
เห็นเห็นที่เพจพอดีติดตามก็เลยคุยกันวันนี้ตอนเช้า แกก็เลยบอกว่าเออแบบไม่รู้เรื่องเลยอะไรอย่างเงี้ยก็เลย
อ๋อ
ความเพราะว่าก็ตกกระจายเหมือนกัน
ค่ะ
ก็เลยไปแจ้งความเสร็จก็เลยจะรีบไปปิดบัญชีเพื่อที่ไม่ให้มันเกิดเหตุซ้ำซ้อนอีก
ค่ะ
ที่ทางธนาคารนะคะเขาแจ้งว่ามีคนน่ะอายัดบัญชีนี้ไว้แล้วเมื่อสองวันก่อนที่จังหวัดบุรีรัมย์อืม
อื ม
ก็เลยไม่ทราบ statement เลยว่ามีเงินเข้าออกหรืออะไรยังไงประมาณเนี้ยค่ะเขาให้เรา
อ๋อ
ที่สอนอที่บุรีรัมย์ว่าอ่าใครเป็นผู้แจ้งอายัดอะไรประมาณนี้อะค่ะตอนนี้ตามตัวให้อยู่อะ
อ๋อ
แล้วแล้วสืบจากเบอร์โทรเขาได้ไหมคะพอดีอาจจะให้แบบถ้าแกติดต่อคนที่มาหว่านล้อมแกได้แล้วอาจจะให้ขอเบอร์มาแล้วก็ไปตรวจสอบทางเบอร์โทรแบบนี้ได้ไหม
ก็ ได้ค่ะได้ค่ะโอเคอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าแต่ว่าบีมต้องขอโทษพอดีว่าบีมโทรในเฟซเสียงมันก็เลยแบบเบาก็อธิบายสั้นๆก็คือเหมือนคุณแม่ของคนเนี้ยเขาถูกให้ไปเปิดบัญชีให้ซึ่งคนที่ให้ไปเปิดบัญชีให้ก็คือเป็นเพื่อนที่รู้จักกันที่อู่ซ่อมรถเขาเอารถมาซ่อมแล้วก็เหมือนมีการจ้างอะไรประมาณนี้แต่ว่าคนนั้นน่ะตอนนี้หายตัวไปแล้วนะเราไม่สามารถสืบเสาะอะไรได้เพราะว่าเหมือนตอนเนี้ยพี่เขาก็กำลังช่วยหาตัวอยู่ว่าคนคนนั้นเป็นใครทุกคนเอาใจช่วยด้วยคือตอนเนี้ยเปอร์เซ็นต์ที่อยากได้เงินอ่ะมันเริ่มลดน้อยลงแล้วถือค่าเขาไม่มีเงินให้ตอนนี้ไม่เป็นไรแต่เขาต้องถูกลงโทษเพราะบีมไม่อยากให้เหตุการณ์นี้ไปเกิดกับใครก็แล้วแต่บีมเห็นน้ำตาคุณพ่อแล้วใจสลายและบีมก็เสพข่าวเรื่องการที่แบบโดน
โกงเงินแล้วแบบคิดสั้นฆ่าตัวตายหรือว่าเส้นเลือดในสมองแตกมาเยอะมากบีมรู้สึกเข้าใจแล้วก็เห็นใจมากๆเลยค่ะตอนนี้ ในส่วนของวันนี้ก็จบประมาณเท่านี้ ในส่วนของพรุ่งนี้คือบีมก็จะไปดูกล้องวงจรปิดอีกที เพราะตอนนี้บีมได้ใบแจ้งความมาแล้วเออเราก็จะไปยื่นกับธนาคารนะคะ แล้วก็ให้เขาตรวจดูให้ว่าชื่อบัญชีนี้เลขบัญชีนี้ใครเป็นคนกดออกและกดออกที่ไหนอะไรเงี้ยที่ธนาคารสามารถตรวจสอบได้นะคะ แล้วก็บีมต้องขอฝากไว้นิดนึงสำหรับใครที่ได้ดูคลิปนี้แล้วนะคะ ขอให้มันเป็นประโยชน์มากๆจริงๆ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ฝากบอกผู้ใหญ่ที่บ้านด้วยนะคะ หรือว่าน้องๆหนูๆที่เขาเล่นโซเชียลบีมเชื่อว่าตอนนี้หลายๆคนก็ค่อนข้างลำบากมาก เวลาเจองานหรือว่าเจออะไรที่มันได้มาง่ายๆเราก็จะรู้สึกอยากทำใช่ไหม แต่ว่าต้องคำนึงถึงไว้เสมอว่าไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆ หรือว่าได้มาฟรีๆนะคะ ก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วย เดี๋ยวมันจะเกิดเหตุการณ์แบบบีมขึ้นนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เจอเหตุการณ์ที่ว่ามีคนมาหลอกให้ไปเปิดบัญชี อันนี้ต้องคำนึงไว้เลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะจ้างมากแค่ไหนนะคะ ก็อย่าไปทำเลย เพราะว่ามันจะสร้างความเสียหายให้เราในอนาคตได้นะคะ วันนี้บีมก็ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ช่อง LittleBeam Channel แล้วก็ฝากติดตามคดีนี้ไปเรื่อยๆนะคะ ว่าสุดท้ายแล้วมันจะจบอย่างไรนะคะบีมก็จะพยายามให้เต็มที่นะคะ
จบแบบนี้ไง
จบแบบนี้ไงไปแล้ว บ๊ายบาย